สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแกะพัสดุกันนะคะ มาจากน้องคนนี้ นี่เนาะโอเค
นางถูกพิษเสือจริงของซีจิ้ง
<coughs> กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ มาดูกันว่า มาดูกันดีกว่าเนาะ
เป็นเงินขังที่ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ว่าพี่แนนสั่งอะไรไปนะคะ
ถ้ามีวิธีเอาพิษออกมา
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอตั้งก่อนอยู่นะคะ
หรือไม่ก็เตรียมอ่างมาสองใบใส่น้ำมา
อืม
แล้วก็หน้าประตูจุดธูปสามตั้ง
จึ๊บ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าให้ใครเข้ามา
โอเค เราก็จะใช้คัตเตอร์ในการแกะนะคะ ก็ โอเค ใครจะใช้คัตเตอร์ในการแกะก็ระวังด้วยเนาะ โอเค อันนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าพี่ได้อะไรมาเนาะ นี่ค่ะร้านที่สั่งไป <coughs> โอเค ของเยอะมากเลยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับของแถมเนาะน้องก็แถมเป็นเทปมาให้เนาะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นของที่สั่งไปเนาะ อืม บันก็หอมมากๆเลยนะคะ อืม เป็นบันแบนตัวนี้ ของก็ครบนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ เพราะว่าเราดูจากวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเยอะมากๆขอรีวิวคร่าวๆเนาะนี่ มีอันนี้นะ แล้วก็มีคิตตี้ข้างล่างนะทุกคน มีเป็นแพนด้ายักษ์ด้วยนะ แล้วก็นี่กระรอก แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ปลาดาวที่เขาเรียกกันเนาะ เนื้อก็หอมนะคะ แล้วก็พวกบันนะ บันมีสองสีเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ นี่ ก็จะเห็นอ่ะโอเคไปละบ๊ายบาย